ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปนี้คลิปที่ 4 เนาะ คลิปที่ 4 คลิปแรกลงไปก็เป็นเด่นล่างนะครับเด่นล่าง 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็เป็นสูตรแรกนะครับสูตรแรกแล้วก็ ชุดสรุปหนังสือส่งท้ายนะครับส่งท้าย แล้วก็ มาคลิป ที่ 3 ก็จะเป็นเด่นล่างอยู่นะครับเด่นล่าง4 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็มาถึงคลิปนี้นะครับก็เป็นเด่นล่างอีกสูตรของแอดนะครับ ก็มานำเสนอนะมานำเสนอ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ เด่นล่างสูตรนี้นะครับ ก็เป็นอีกสูตรที่เดินดีนะ เดินดีเดี๋ยวตอน จบตอนท้ายแอดก็จะมีสรุปให้นะ สรุปเด่น เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะไลฟ์สดนะพรุ่งนี้แอดจะไลฟ์สดถ้าใครมาติดตามก็มาติดตามได้นะพรุ่งนี้เนาะ แอดจะมาสรุปล่างยกแรกให้นะพรุ่งนี้เนาะ ใคร ว่างก็เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับเด่นล่างงวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ ชุดนั้นนะครับ ก็แอด ยังหาไม่เจอนะว่าแอดเอาสูตรไหนลงไปนะ แอดยังหาไม่เจอเนาะ ก็สูตรแอดมีเยอะนะครับสูตรแอดมีเยอะ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับก็ ส่วนมากจะไปตายตอนจบนะแบบนี้เนาะไม่ค่อยเข้าให้ล่างขึ้นบนนะงวดที่แล้ว ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนะครับ ก็งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับค่อนข้างมั่นใจเลขไปในทิศทางเดียวกันนะ เลขล่างไปในทิศทางเดียวกัน คำเตือนแอดลงไปแล้วเนาะ แอดลืมหรือเปล่าเนาะ ก็มาดูสูตรนี้ครับสูตรเด่นล่างสูตรที่3นะครับ เด่น ล่าง เด่นล่างนะ สูตรที่3 นั่งงวดที่ 1/11/68 สูตร3นะอันนี้ใช้เป็นสูตร3แล้วกันเนาะ เอสกำลังไล่เรียงใหม่อยู่นะครับเอสกำลังไล่เรียงคลิปใหม่อยู่ ก็ ต่อไปจะลงเป็นสเต็ปเอานะครับลงเป็นสเต็ปเอา ก็จะลงเป็นคลิปเป็นคลิปต่อหนังสือไปแบบนี้นะครับ เอสกำลังพยายามจัดเรียงให้มัน ดูแบบ เป็นระเบียบอะครับ ก็กำลังพยายามอยู่เนาะ ก็มาดูงวดแรกนะงวดแรกสูตรนี้ใช้นะ เราจะใช้ตั้งแต่งวดนู้นเลยเนาะ สูตรนี้เดินยาวนะเดินยาวจะใช้ตั้งแต่งวดที่ ออก50เลยนะครับออก50นะ377 50นะ เดินยาวมากนะครับสูตรนี้เนาะ เป็นสูตร4ตัวนะครับสูตร4ตัว4ตัวมา1ตัวนะครับ ทางสูตร3 4ตัว มา1ตัว เริ่มงวดแรกกันเลยนะงวดแรกสูตรนี้ทำได้นะ0 1 2 3นะ ก็มาดูผลที่ออกนะผลที่ออก ออก50นะ50ของงวดถัดไปนะ สูตรนี้ทำได้2 3 4 5นะ ก็มาดูผลที่ออกนะ5 4นะ วันนี้มา2ตัวเลยนะมา2ตัวเลย มา2ตัวเลยนะ ก็มาดูงวดถัดไปนะ สูตรนี้ทำได้นะ1 2 3 4นะ ก็มาดูผลที่ออกนะ ผลที่ออกนะ3 2เนาะ ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะ สำหรับงวดนี้เนาะ2งวดติดนะครับเข้าทั้ง2ตัวนะครับ ก็งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ6 7 8 9นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ 3 6นะครับ ก็เข้าไปที่ 6 ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง ก็มางวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 3 4 5 6 ก็มาดูผลที่ออกนะครับ 8 5นะครับ 8 5 เข้าไปที่เลข 5 นะครับ ในตำแหน่งหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 9 0 1 2 นะครับ ออกนะครับ 06 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 0 นะครับ ตำแหน่ง 10 ล่างนะครับ 10 ล่าง ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ งวดถัดไปก็จะทำได้ 4 5 6 7 นะครับ 4 ออก 8 7 นะครับ ก็มาเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 8 9 0 1 นะครับ ก็เลขที่ออกนะครับ 2 0 นะครับ ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยล่างอีกแล้วนะครับ หน่วยล่างอีกแล้วนะครับ มาดูงวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 8 9 0 1 อีกแล้วนะครับ ทำได้ตัวเดิมเนาะ ก็มาดูผลออกนะครับ 06 นะครับ 06 ก็งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้ 6 7 8 9 นะครับ ก็ออกนะครับ 91 นะครับ 91 ก็เข้าไปที่ตำแหน่ง 10 ล่างนะครับ 10 ล่าง ก็งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 3 4 5 6 นะครับ ก็ออกนะครับ 26 นะครับ 26 เข้าไปที่ 6 ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเนาะ งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 2 3 4 5 นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ ออก 50 นะครับ เข้าไปที่ 5 ในตำแหน่ง 10 ล่างนะครับ 10 ล่าง มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรนี้ทำได้เนาะ 3 4 5 6 สูตรนี้ก็ออกนะครับ 63 นะครับ 63 เข้าไปที่ทั้ง 6 ทั้ง 3 นะครับ มาคู่เลยนะครับงวดนี้เนาะ ก็งวดถัดมานะครับ สูตรนี้ทำได้ 5 6 7 แล้วก็ 8 ครับ ผลที่ออกครับ ก็มีหลุดอยู่ 1 งวดนะครับ งวดนี้หลุดนะครับ หลุดเนาะ หลุดแล้วก็ว่าหลุดนะครับ หลุดแล้วก็ว่าหลุดครับ มางวดนี้กันเลยนะครับ ใหม่นะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 8 9 0 1 นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ผลที่ออก 5 8 นะครับ 8 ก็มาเข้าที่หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเนาะ กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากหลุดไปนะครับ จากหลุดไปก็งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ มาดูผลที่ออกนะครับ 7 7 นะครับ มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ สำหรับงวดนี้เนาะ แม่นนะครับ สูตรนี้ทำเป็นสูตรหลักได้เลยนะครับ ก็มาดูงวดที่ผ่านมากันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ทำได้ 0 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ออกนะครับ 6 1 นะครับ 6 1 นะครับ 6 1 นะครับ งวดถัดไปกันเลยนะครับ สูตรนี้ทำได้นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ แล้วผลที่ออกนะครับ รอผลเนาะ รอผลนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 1/11/68 ครับ ก็ลงให้วันที่ ลงให้ 22 นะครับ ทับ 10/68 ครับ ก็เดี๋ยวว่าแอดแมนหลังหวยออกนะครับ แคปไว้นะครับ แคปไว้เนาะ FC ท่านใดสนใจก็เอาไปหยิบจับไปใช้นะครับ หยิบจับไปใช้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตร 3 นะครับ สูตร 3 นะครับ ก็ FC ท่านใดสนับสนุนช่องก็มีโหมด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็มีคลิปวิดีโอเด็ดๆลงให้นะครับ ลงให้เฉพาะสมาชิกนะครับ ก็สนใจสมัครสมาชิกกันได้นะครับ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ